เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา พร้อมด้วยกำลังพลของหน่วย ดำเนินการเปิดห้องเรียน Unit School ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ Google Calendar และ Google Sheet และแนะนำการนำ Google Calendar และ Google Sheet ไปใช้ในงานต่างๆ เพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติงานของหน่วยต่อไป ณ ห้องประชุมกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ บ้านลำพุก ตำบลตาเบา อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ จ่าสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
พวกเราได้มาพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสี่นักรบ
นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนที่สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น
ความยากจนก้าวเดินไป
ในส่วนของ Google App เหมือนกันนะครับ
พัฒนาชาติไทยเพื่อประชาชน
วันนี้เรา มีกิจกรรมอะไรนะครับ เวลาเท่าไหร่เนี่ยครับ
และใครจะเข้าไปดูก็ได้แล้วเข้าไปแก้ไขก็ได้ถูกไหม
ได้ครับ
แล้วเราสามารถตั้งเตือนได้ใช่ไหม
ตั้งเตือนได้ครับ ตัวนี้มันจะสามารถอยู่ใน Google ครับ แต่เราเราจะเอาไปใช้ที่ไลน์ก็ได้ครับ แชร์ไปที่ไลน์ก็ได้
ประชาชนร่มเย็นเราจัดการให้เปรียบหน่วยพัฒนาชาติไทยฝ่าไฟทุกมุมป่าการทำงานไม่มีนายไม่กลัวปัญหามากเพื่อบ้านเมืองดีขึ้นพวกเราไม่มีหยุดบ้า